สวัสดีนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พอจะเข้าใจสิ่งที่นักศึกษากังวลนะครับ ก็คือ ดูคลิปหรือว่าเรียนในห้องเรียนเนี่ยเข้าใจ อาจารย์บอกว่าถ้าเราจะคำนวณหางานเนื่องจากการเปลี่ยนปริมาตรของแก๊สนะครับ สูตรของมันก็คือ W เท่ากับ nRT แล้วก็คูณกับค่าของ log V ตำแหน่ง สุดท้ายอาจจะเป็น VF หารด้วย V ตำแหน่งเริ่มต้นอาจจะเป็น VI แต่ว่าในตัวอย่างนี้ผมขอใช้เป็น V2 กับ V1 ก็ ใช้สูตรนี้ เข้าใจสูตรนี้แล้ว แต่ทำไมมาเจอโจทย์ข้อนี้ทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กัน เขาบอกว่าก๊าซอุดมคติ 5 โมลขยายตัวแบบ อุณหภูมิคงที่ที่ 150 องศาเซลเซียส ก็คือ isothermal ระหว่างการขยายตัวความดันลดลง เหลือ 50% จากความดันเริ่มต้นไม่ได้บอกมาโดยตรงเนาะแสดงว่า P2 ของเราเนี่ยครับก็จะเหลือเพียงแค่ 50 ส่วน100 ก็คือ 0.5 ของ P1 จงคำนวณหางาน ของก๊าซอุดมคตินี้ ถ้าเรากลับมาดูที่สูตรนี้จะเห็นว่า N โอเคทราบ ก็คือ 5 โมล R ค่าคงที่ ทราบอยู่แล้วเนาะ ส่วน T โอเคทราบ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่มันจะติดตรงพจน์ด้านหลังครับ V2 ส่วน V1 โจทย์ไม่ได้กำหนด V มาให้เลยนะครับ โจทย์กำหนดความดันมาให้ เราจะ เอาค่าอะไรมาแทนลงตรงสีเขียวนี้ คำตอบหรือ หลักคิดของเราเนี่ยครับ การคำนวณหางานในเรื่อง กระบวนการทางเทอร์โมไดนามิกเนี่ยมันอาจจะต้องคิดสูตรเยอะขึ้นหน่อย คือเราอาจจะต้องนึกถึงสูตรพวกนี้ครับPV เท่ากับ nRT อันนี้เป็นสูตรแรกเลย อันนี้เราเรียกว่า สมการสภาวะ อาจจะต้องนึกถึงพวกนี้ด้วยนะครับ นอกจากสมการสภาวะที่อธิบายพฤติกรรมของแก๊สแบบครอบจักรวาลแล้วยังไม่พอ เราอาจจะต้องนึกถึง สูตรนี้ครับ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 คนนี้ใครพูดไว้คุณบอยครับ ไม่ใช่บอยถกลเกียรตินะกฎของบอย นะครับกฎของบอยนะครับ กฎของบอยใช้ได้กรณีที่ T คงตัว บอยมา ชาญก็มาครับชาญก็คือ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 กฎของชาญ ชาญดาวินใช่ไหมไม่ใช่นะครับ <laughs> ชาญนี้คือ P คงตัว ที่จริงผมก็จำไม่ได้หรอกว่าคนไหนเป็นบอยเป็นชาญเป็นเกลูแซกมีอีกหนึ่งคนเกลูแซกนะครับ P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 กฎของ เกลูซึกนะครับผมก็ จำเข้ามานะครับอันนี้คือปริมาตรคงตัว จริงๆแล้วเราอาจจะใช้เทคนิคในการจำแบบนี้ก็ได้นะครับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไร ด้านในก็อาจจะเป็นตัว P V T โอเคเหมือนรูปคนเลยนะครับถ้าสมมติว่าเรา เอามือปิดตัว P ไว้ปิดไว้ปิดไว้ตืดตืดตืดปิดตัว P ไว้มันก็คือ V ส่วนด้วย T ใช่ไหมครับตัวที่ปิดนี่คือตัวคงที่ หรือว่าคงตัวมันก็จะมาตรงกับ นี่ครับ กฎของชาญนะครับ แบบนี้หรือสมมติว่าต่อไปถ้าเราจะปิดตัว V ไว้ปิดตัว V ไว้ สมการที่เหลือก็คือ P ส่วนด้วย T ถูกไหม ส่วนตัวที่คงตัวก็คือตัว V P ส่วน T คือใคร P ส่วน T ก็คือคุณเกลุแซก โอเคกลับมาที่โจทย์ของเรา สิ่งที่ผมกำลังจะอยาก บอกหรืออยากบอกพวกเราก็คือ นอกจากสมการที่ผมแนะนำก็คือตัวนี้ครับงาน เท่ากับ W nRT log V2 ส่วน V1 แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องนึกถึง สมการสภาวะกฎของบอยกฎของชาญแล้วก็กฎของเกลูแซก โอเค นึกถึงแล้วแล้วไงต่อล่ะ V2 ส่วน V1 ก็ไม่เห็นมีใน สมการที่ผมให้นึกถึงเลยแต่ สมการที่มันมี V ก็จะเห็นได้ว่า คือกฎของบอยกับกฎของชาญใช่ไหมบอยกับชาญมี V ชาญกับ บอยมี V แล้วก็โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า isothermal อุณหภูมิคงตัวแสดงว่าไม่มี T1 T2 จึงตัดกฎของชาญไป เราก็จะมาพิจารณาในส่วนของกฎของบอย P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ทีนี้เราลอง เขียน P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ V2 ส่วน V1 ดูซิ ถ้าเขียน V2 ส่วน V1 นั่นหมายความว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็คือ P1 ส่วนด้วย P2 เรามองเห็นแนวทางการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้หรือยัง นั่นหมายความว่า ไอ้ตัวที่อยู่ใน ตรงนี้ครับในกรอบสีเขียวของเราเนี่ยครับเราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของ P1 ส่วน P2 ได้ เห็นไหม เราได้มาอีกหนึ่งสมการแล้วนะครับ เราสามารถหางานจากสูตรนี้ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาแทนค่าดูนะครับว่าเราจะได้คำตอบ เหมือนอย่างที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับ โอเค ขอ Copy สมการนี้ลงมาเนาะ โคลนลงมานะครับ จากสมการแรกนะครับ ด้านซ้ายมือเนาะ ตัวนี้ครับที่เราคุ้นเคยกันดี ตอนนี้เรามาได้สมการขวามือ เราก็แทนค่าลงไปเนาะ 5 โมล R ค่าของ R คือ 8.315 อย่าลืมดูหน่วยนะครับ จะใช้ค่าไหนให้ดูหน่วยเป็นสำคัญ อุณหภูมิคือ 273 บวกกับ 150 องศาเซลเซียส อันนี้จะกลายเป็นเคลวินแล้วนะครับ ซึ่งผมบวกมาแล้วได้ 423 เคลวิน แล้วก็คูณกับอุณหภูมิ ไม่ใช่ และก็คูณกับล็อกของความดัน P1 ส่วน P2 ก็คือลดลง 50% ก็คือ 0.1 เท่าของ P1 P1 ก็ตัดกันไป ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้งานออกมามีค่าเป็นบวกแน่นอน เพราะว่าระบบขยายตัว หรือว่าระบบทำงานได้ 12,190 จูล เห็นไหมครับ บางทีเราเข้าใจ แต่เราก็ต้องฝึกประสบการณ์ให้กับตัวเองในการลองทำโจทย์ที่มันหลากหลายเนาะ จะได้เพิ่มความมั่นใจตอนทำข้อสอบ